สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกสะใภ้แม่ควินจะพามาชมวัดโพธิ์ทับช้างเก่าแก่ที่สุดนะคะ พระเจ้าเสือค่ะ ที่ท่านเสด็จมาที่นี่นะคะ แกเคยอยู่ที่นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่จะเป็นตู้ดอกไม้บูชานะคะ เดี๋ยวเราไปทำบุญกันค่ะ บริเวณวัดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนู้นก็จะเป็น สวนสมเด็จพระเจ้าเสือนะคะ เดี๋ยวเราค่อยพามาดูทีหลัง เดี๋ยวเราไป ดูวัดด้าน ค่ะ วัดเก่าแก่สมัยโบราณ3 ปีแล้วค่ะไม่ได้มาที่วัดเก่าที่บ้านเกิดหนูนะคะ นี่ค่ะเข้าไปชมข้างในเลย อันนี้จะเป็นสนามหญ้ากว้างๆ คล้ายๆวัดอยุธยาละค่ะ เมืองเก่านะคะ เข้าไปดูด้านในกันเลยจ้า สวยงามเก่าแก่นี่ค่ะบริเวณวัดก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ต้นไม้เยอะมากค่ะ จะเป็นต้นยางนะคะ นี่ค่ะ ต้นใหญ่มากเลย ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะวัดหลวงพ่อโต โพธิ์ประทับช้างค่ะ หลวงพ่อโตนี่รุ่นเก่านะคะ ข้างหลังโบสถ์เป็นค่ะ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะ หลังท่านค่ะ หลวงพ่อโตรุ่นเก่า สมัยก่อนนี่ค่ะด้านหลัง ร่มรื่นมากเลยค่ะเพื่อนๆ ใครที่มาพิจิตรก็มาแวะอำเภอโพธิ์ประทับช้างนะคะ วัดโพธิ์ประทับช้างหลวงพ่อโต ค่ะ สบายสบายร่มรื่นต้นไม้ใหญ่ เก่าแก่มากเลยค่ะ องค์ใหญ่มากเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อนะคะ ส่วนสมเด็จพระเจ้าเสือนะคะ ต่อจากนี้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็น สมเด็จพระเจ้าเสือนะคะ ที่ท่าน อนุสรณ์ไว้นะคะ จะมีช้างใหญ่สองคู่ค่ะ ไปดูข้างในกันเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สมเด็จพุทธเจ้าเสือ ผู้กตัญญูรู้คุณต่อแผ่นดินเกิด ลูกมากราบไหว้แล้ว 3 ปีไม่ได้มาเลย ค่ะ จะเป็น ใครที่มาบูชาหรือว่าเขาจะ แก้บนไก่นะคะ แล้วก็อ้อย บริวารช้างค่ะ รอบนอกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แป๊บนึง นี่ค่ะ เป็นไก่นะคะ ไก่ที่เขามาแก้บนหรือว่าขออะไร ได้หมด โอเคค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ Thank you terima kasih กำเสีย